พบกับช่องตะวันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านมาแล้วนะครับกับช่องตะวัน คลิปนี้ก็เป็นบทที่สองนะครับ เป็น อี พี ที่สอง เป็นเลขดับบนเลขดับล่าง ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งหน้าแรกนะครับสไลด์แรกเป็นเลขดับหลักร้อยบนนะครับเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้น ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้สองดับที่หลักร้อยบน สลักออกแปดเก้าสี่ดับหลักร้อยบนผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังดับผ่านได้ทุกงวดนะครับ ยังไม่หลุด สำหรับงวดนี้นะครับ แอดท่านนี้ให้สองนะครับ ให้สองดับที่หลักร้อยบนเท่านั้น หลังจากที่ดูเลขดับหลักร้อยบนกันแล้ว มาดูเลขดับหลักสิบบนนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้สองดับที่หลักสิบบนสามารถดับผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ ดับสิบบนหลุดไปสองงวดด้วยกันสำหรับงวดนี้นะครับ ให้หนึ่งให้หนึ่งดับที่หลักสิบบนเท่านั้นนะครับ ถ้า เอฟ ซี ทราบก็ช่วยบอกชื่อแอดด้วยนะครับ จริงๆแอดจำได้แต่ลืมไปแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มาดูเลขดับหลักหน่วยบนนะครับ เลขดับหลักหน่วยบนเท่านั้นของแอดชวโรจน์ในสามงวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักหน่วยบนผ่านได้ทั้งสามงวดติดเลยนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดให้เจ็ดดับหน่วยบน สี่มาอยู่หน่วยบนดับผ่านนะครับสำหรับวันนี้แอดชวโรจน์ให้แปดให้แปดดับที่หลักหน่วยบนเท่านั้นนะครับ ไม่น่ามาหน่วยบน หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับบนนะครับ เลขดับบนทุกหลัก ซึ่งเลขดับบนจะนำมาจากรางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยนะครับ ซึ่งจะเอาหลักหน่วยมาเป็นเลขดับบนนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับบนดับผ่านนะครับ ถ้าดูสองงวดที่ผ่านมาดับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ดับผ่านได้หนึ่งงวด สำหรับงวดนี้นะครับ ให้สองให้สองดับบนทุกหลัก รางวัลที่ห้าครั้งที่หนึ่งร้อยก็คือเลข ห้าห้าเก้าสี่เก้าสองนะครับ สองมาหน่วยเป็นเลขดับบน ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ เป็นเลขดับบนของ แอดสมุดบันทึกนะครับ แอดก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ คอมเมนต์มาแล้วก็แจ้งชื่อมาว่า เลขดับบนชุดนี้เป็นของใครนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับบน ดับผ่าน ข้อมูลย้อนหลังดับบนหลุดไปสามงวด สำหรับวันนี้แอดสมุดบันทึก ให้เก้าให้เก้าดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ซึ่งเป็นเลขดับของอาจารย์เวียงพิง สองงวดที่ผ่านมา งวดวันที่สิบหกกุมภาดับหลุดนะครับ ส่วนงวดล่าสุดวันที่หนึ่งมีนา ดับผ่าน สำหรับวันนี้อาจารย์เวียงพิงก็ให้มาแล้วนะครับให้เลขดับบนทุกหลัก เลขนั้นก็คือเลขสี่นะครับเลขสี่ดับบนทุกหลัก หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ เลขดับหลักสิบและหลักหน่วยล่างของอาจารย์เวียงพิง สองงวดที่ผ่านมาดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ ในงวดล่าสุดให้ศูนย์ดับล่างดับผ่าน ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับวันนี้ สำหรับงวดนี้อาจารย์เวียงพิง ให้แปดให้แปดดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลัก เป็นเลขไม่น่ามาบนนะครับ เป็นเลขดับของแอด pimmy ซึ่งในสองงวดที่ผ่านมาให้เก้าและห้าดับบนนะครับ ก็สามารถดับบนผ่านได้ทั้ง สองงวดติดด้วยกัน ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับให้ห้าดับบนดับผ่าน งวดนี้นะครับแอด pimmy เขาให้มาแล้ว ก็คือให้แปดนะครับให้แปดดับบนทุกหลัก แปดไม่น่ามาบน หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกันแล้วมาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอด pimmy ถ้าดูในสองงวดที่ผ่านมาดับล่างผ่านได้ทั้งสองงวดติดเลยนะครับ ในงวดล่าสุดให้หนึ่งดับล่างสามารถดับผ่านนะครับ สลากออกห้าสี่ สำหรับงวดนี้แอด pimmy ให้เจ็ดนะครับให้เจ็ดดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับ ดาวแคทดิจิต ซึ่งเป็นเลขดับล่างของแอด อาร์ เจ Raju อิสลามนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในสามงวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้งสามงวดติด งวดล่าสุดให้หนึ่งดับล่างดับผ่านนะครับ ที่แอดนำข้อมูลชุดนี้มาลงยังไม่หลุดเลยนะครับที่ผ่านมา งวดนี้นะครับแอด อาร์ เจ Raju อิสลาม ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็น สไลด์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่าง เลขดับหลับสนิทล่างนะครับของแอดนาคิโณ ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวดนะครับก็คืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกแปด แล้วก็ดับผ่านได้สองงวดนะครับสองงวดล่าสุด งวดล่าสุดให้เก้าดับล่างดับผ่าน สำหรับงวดนี้นะครับแอดนาคิโณ ให้หกนะครับให้หกดับล่างทุกหลักนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ก็ฝาก ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ติดตามทุกท่านให้กำลังใจช่อง ให้คลิก คำว่าสมัครหรือขอบคุณนะครับ ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ